มาแล้วจ้าขนมจีบมาแล้ว เหมือนจะเป็นเมนูง่ายๆ แต่ว่าไม่ง่ายเลยสำหรับเรา วัตถุดิบในวันนี้ก็จะมีเนื้อหมู มันแข็ง แล้วก็แผ่นเกี๊ยวที่เอาไว้ห่อค่ะ เนื้อหมูจะเลือกเป็นหมูสันนอกนะคะ เพราะว่าจะมีความเหนียวมากกว่าส่วนอื่นค่ะ เราจะหั่นเนื้อหมูและมันแข็งบางๆ ลงไปปั่นค่ะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไป เพื่อทำให้ texture มีความเด้งขึ้นค่ะ ต่อไปเราจะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว น้ำมันหอย รสดี แล้วก็พริกไทยค่ะ เติมน้ำตาล เกลือ แล้วก็รสดีเพื่อเพิ่มความกลมกล่อมค่ะ ปั่นรวมทุกอย่างให้เข้ากันก็จะได้เนื้อประมาณนี้ค่ะ เนื้อดูมีความเนียนแล้วก็เด้งมากเลย เตรียมไส้เสร็จแล้วก็จะมาทำการห่อค่ะ เราจะห่อขนาดพอดีคำค่ะ หน้าตาที่ได้ก็จะประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำขนมจีบไปนึ่งนะคะ ก่อนนึ่งเราจะนำขนมจีบไปชุบน้ำเพื่อไม่ให้แป้งข้างนอกมันแห้งนะคะ นึ่งเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ ต่อไปจะเป็นการทำน้ำจิ้มนะคะ ส่วนผสมก็จะมีซีอิ๊วดำ พริก เผ็ดมากเผ็ดน้อยใส่ตามใจชอบได้เลยนะคะ ต่อไปก็จะใส่ซอสฝาเขียว เกลือ น้ำตาล แล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะ นำไปปั่นให้ละเอียดค่ะ เสร็จแล้วนำไปเคี่ยวต่อบนเตาด้วยไฟอ่อนนะคะ เคี่ยวเสร็จแล้วทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ พอเย็นแล้วก็จะเติมจิกโฉลงไปค่ะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ ขนมจีบของเราน่าทานไหมคะ